มากินข้าวด้วยกันจ้า นี่วันนี้ได้ หมูทอด กุ้งจ่อม กุ้งจ่อมร้านประจำพี่น้อง ผักมาเป็นสวนเลยเบิ่งมีมะเขือพวง ผักสลัดแตง ขาดบ่ได้เม็ดกระถินจ้า แล้วก็มีอันกระเทียมหอมแดงกินกับ กินได้หลายคำแล้วได้พี่น้อง นกฮ้องคักฮ้องแน่ ก็เลยต้องไปไล่ก่อน นกหลายหลาย มาจ้า มะเขือพวง พริกหน่วย ใส่หอมแดงกระเทียมลงไป อร่อยมาก กุ้งจ่อมร้านนี้แซ่บพี่น้อง